น้องเรซซิ่งลูกของแม่แพทณปภาต้องบอกว่าโอ้โหดีใจด้วยตอนนี้จบอนุบาล3แล้ว
ปรบมือลู
โอ้โห
กโอ้ตายแล้วเก่ง่มากเก่งที่สุดนี่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยนะ
นี เรียนอินเตอร์เรียนนาน 3ปีนะ
แพทอยากจะส่ง เรียนนาน3 ปีเลยอนุบาลก็มีอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ไง
ใช่แล้วมีเรียนพิเศษด้วยนะ
มีเรียนพิเศษด้วยแม่อยากให้ลูกเก่งไงเพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลาสอนลูกก็อยากให้ลูกเก่ง
ครับ โหนี่นะนี่ขนาดเรียนจบอนุบาลนะเขามีทำพิธีแบบจริงจังเลยเห็นไหม
โอ้ยโรงเรียนอินเตอร์เขาจะเป็นอย่างนี้แหละแกจบทีนี่แบบเหมือนประมาณอนุบาล1ฉันก็ทำให้เหมือนแบบมีความภูมิใจกับพวกเด็กๆอ่ะอันนี้
อืม อืม ใช่
เลสนะพอเลสไปแล้วอุ้ยแพทมันดีใจใหญ่เลยเหมือนประมาณแบบนี่แค่จบอนุบาลนะถ้าจบปริญญาตรีแม่คงเหมือนประมาณแบบว่าสบายแล้วอ่ะกูอ่ะ
อืม โอ้ปิดซอยเลี้ยงแน่เลยอ่ะ
ปิดซอยเลี้ยงละสบายสบาย
นะฮะ แล้วคราวนี้วันก่อนครับแม่แพทนี่เขามีการ
อืม
test คำศัพท์ภาษาอังกฤษไหนๆลูกเรียนอินเตอร์มาใช่ไหมฮะ3ปีที่เรียนอินเตอร์มา
อืม เออ เออ
นี่คือสิ่งที่ได้เขามีการ test เขา
เออ
test อะไรบ้างคุณเปีย
papaya
papaya ปุ๊บน้องเลสตอบเลยว่ามันคือส้มตำ
พอบอกแอปเปิลนี่
แอปเปิลตอบเลย
มั่นใจมาก
มะเขือเทศ
อันเนี้ยแหละฉันดูอันแรกฉันยังขำลูกชายฉันทำไมมันตลกฮาโปกฮาซะขนาดนี้ว่าลูกฉันอะแต่
อืม คือ ถ้ามองในแง่ของความน่ารักความตลกอะมันก็ตลก
ใช่มันเหมือนเป็นคอนเทนต์อันนึงแต่จริงๆแล้วเหมือนประมาณแบบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าไหมว่าแบบมันขำขนาดไหนแล้วทุกคนดูแล้วทุกคนคอมเมนต์ว่ามันขำหรือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอายหรือมันเหมือนประมาณแบบประจานโรงเรียนเขาเดี๋ยวเราไปดู
อืม อ่า อืม อ่า
ไปดูกันก่อนดีกว่าปะ
โอเคเชิญชมครับ
สอบนะจ๊ะหลังจากที่ส่งลูกนั้นทำไมคะไปเรียนพิเศษมาอย่างยาวนานแม่ขออนุญาตทดสอบหน่อย Grape แปลว่า
อางู
องุ่น
อางู
องุ่นองุ่น
อางู
Papaya
ส้มตำส้มตำ
Apple
มะเขือเทศ
Orange
แตงโม
Banana
กล้วยส้ม
Kiwi
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
Strawberry
สตรอเบอรี่
Durian
ทุเรียน
Mango
ทุเรียน
Pineapple
มังโก้
Watermelon
ตอกกาโกตอกกาโก
Mangosteen
สาวาที
พรุ่งนี้มึงลาออกจากโรงเรียนเลยพอไม่ต้องเรียนและอินเตอร์ไม่ต้องเรียนและอินเตอร์
เออ
นี่ถ้าไอเลสมันไม่ยอมปิดประเด็นเองนะเห็นปะมันโก้สวัสดีคือเหมือนประมาณแบบแม่จบเหอะคุยเกียรติพูดละ
อืม จบ เออ
จบประเด็นเอง
คือเราดูคลิปนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดีนะเหมือนเป็นการแบับ
อืม น่าร ก
เหมือนเป็นการดูแล้วขำๆอะไรเงี้ย
ใช่ฉันดูฉันยังขำเลยแต่เกิดอะไรขึ้น
อ่ะคราวนี้เนี่ยนะคือคนที่มาชมว่าฮาน่ารักเน้นความไวไม่เน้นตอบถูกเน้นไหวพริบอะไรเงี้ยนี่
อืม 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 อืม
อันนี้คือตอบได้ทุกคำเลยเก่งค่ะลูกอันนี้คือเหมือนคนที่มา
อันเนี้ยคนชื่นชม
ชื่นชมมาแซวแต่คราวนี้ฮะมันก็มีคนมาดราม่าฮะว่าประมาณว่าเล่นแบบนี้เนี่ยขำๆเนี่ยแต่ว่าโรงเรียนน้องเขาจะขำด้วยไหมอาจจะทำให้โรงเรียนน้องเนี่ยเสียชื่อเสียงได้นะฮะ
เอ อ อืม อืมอืม
ทางบ้านควรใส่ใจดูแลด้วยอย่าโทษแต่โรงเรียนอะไรประมาณนี้
อืมใช่
เนี่ย มีดราม่าขึ้นมา
พอดราม่าอันนี้เกิดนะฉันก็แคปไปแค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 ปณปภา
อ่า
หล่อน
คุณโทรไปหาแพทณปภาเลยเออ
ฉัน ไม่ตอนแรกฉันส่งไปก่อนแพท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 อีกสักแพทมันก็โทรมา
อืม
แม่เขาดราม่าอะไรกันแกก็ดูสิดราม่าอะไรเขาก็จะเหมือนประมาณแบบว่าแกเอาโรงเรียนมาประจานไงอุตส่าห์ส่งไปเรียนอินเตอร์ลูกไม่ได้ภาษาอังกฤษอะไรเลย
เออ
นางก็เลยเหมือนประมาณแบบแม่จะดราม่าทำไมสิ่งที่แพทมันพูดอ่ะพูดเหมือนประมาณแบบว่าไม่ต้องเนี่ยไม่ต้องไปเรียนอินเตอร์แล้วเพราะแพทมันเหมือนประมาณแบบถึงโรงเรียนเขาสอนดีขนาดไหนลูกกูก็ไม่ได้
แต่ลูกเรา เออ
ปัญหาตรงเนี้ยคือเลดอะ เลดด้วยความที่เรารู้จักน้องเนาะรู้จักน้องภาษาไทยมันจะพูดไม่ค่อยชัดเลย
อืม อ่า
เข้าใจไหม
อันนี้ไม่ได้เป็นการบูลลี่หรืออะไรน้อง
ไม่ได้เป็นการบูลลี่น้อง
อย่างเมื่อสักครู่องุ่นเนี่ยเรสก็ยังพูดองุ่อะไรเงี้ยเหมือนการออกเสียง
องุงใช่ การออกเสียงอย่าง
อ่า
ชอช้างนี่แหละชอช้างยังได้อย่างนั้นอยู่เนาะแล้วประเด็นปัญหาก็คือส่งไปเรียนอินเตอร์
อืม อ่า อืม
เด็กอินเตอร์เขาก็จะ speak English I love you ถึงว่า
อ่า
hello แกเข้าใจปะ
เดี๋ยวนี่ภาษาอังกฤษฮะ
ภาษาอังกฤษปนกันไปก่อนเพราะฉันก็ไม่เก่งเท่าเด็กเด็กก็ speak English กันอินเตอร์มันเป็นขั้นพื้นฐานอยู่แล้วว่าอยู่ที่โรงเรียนเราจะมีการ
อ๋อครับครับ อ่า อืม
speak English กันเพื่อให้เราได้เก่ง
อืม
ได้เก่งภาษา
ครับ
แต่ด้วยความเลดอะ
อืม
ความเลดมันเป็นเด็กที่เหมือนประมาณแบบภาษาอังกฤษมันไม่เอาเลย
อืม
ภาษาอังกฤษเลดมันไม่เอาเลยเหมือนประมาณแบบอย่างที่บอกอะเนาะเด็กอะอยู่บ้านก็ไม่ได้พูดอะแล้วไปนู่นก็คือไม่เอาเลยมันก็เป็นปัญหาที่ไอ้แพทรู้สึกแบบ
อืม อืม คือ อืม
เนี่ยส่งลูกฉันเรียนอินเตอร์ดีกว่าแต่พอไปเรียนปุ๊บเนี่ยแค่เนี้ย
ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้พูด
ใช่แล้วอันเนี้ยมันเป็น feel เหมือนประมาณแบบก็ลูกฉันตอบไม่ได้เองด้วยและบางคำมันก็เป็นความก
อืม
วนของเลสด้วยแต่ถามว่าเลสเรียนภาษาอังกฤษเก่งไหมก็ใช่ลูกฉันเรียนไม่เก่งแต่ฉันไม่ได้โทษโรงเรียนฉันโทษลูกฉัน
อื ม อืม อ่า
แล้วปัญหาเนี้ยคือคุณครูอ่ะเคยเรียกไปคุยละ
โอ
เคยเรียก้ไอ้แพทไปคุยละเหมือนประมาณแบบว่ามาปรึกษากันคุยกันว่า ทำยังไงดีคุณแม่
อืม
ทำยังไงดีเลสไม่เอาภาษาอังกฤษเลยไม่พูดภาษาอังกฤษเลยเวลาอยู่โรงเรียนทำยังไงดีไอ้แพทก็เลยเหมือนประมาณแบบฉันต้องทำยังไงอ่ะ
อืม อืม
ฉันต้องทำยังไงเราก็หาวิธีกันแล้วอ่ะเพื่อจะแบบฉันไม่ยอมเสียเงิน300,000เพื่อจะให้ลูกฉันแบบ ไม่ได้อะไรเลยหรอก
300,000 บาท
ใช่ค่าเทอมไงแกค่าเทอมที่โรงเรียนอินเตอร์แพทมันอุตส่าห์ส่ง
อืม อืม ครับ
ค่าเทอมอ่ะ300,000นางก็ยอมเสียขนาดนี้แต่เหมือนประมาณแบบว่าลูกฉันดันไม่เอาอะไรเอง
อืม เออก็คือ
ไม่เกี่ยวกับโรงเรียน
สรุปคือคุณแพทเนี่ยเขาเนี่ยหมายถึงว่าพูดบ่นเนี่ยคือบ่นลูกไม่ได้บ่นทางโรงเรียนว่าสอนไม่ดี
บ่นลูก เหมือนประมาณแบบฉันส่งเอาอย่างเงี้ยเหมือนประมาณแบบว่าเหมือนประมาณแบบว่าถ้ากูจะส่งไปเรียนอินเตอร์ขนาดเลยแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม
มาเรียนโรงเรียนวัดเถอะไปเล็ดไปไม่ต้องไปเสียเงินแต่โรงเรียนเขาสอนดีแต่ลูกฉันไม่เอา
อืม เออ เออ
แค่นั้นเอง
ใช่ นะครับ
นั่นแหละ
ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการต่อว่าทางโรงเรียน
ไม่ได้มีต่อว่าทางโรงเรียนแล้วอันเนี้ยมันก็มีบางคำที่เลสมันก็แบบตอบไม่ได้จริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนของบุคคล
อืม อืม
แต่บางคำเลสมันก็น่ากวนๆอ่ะมันก็เป็นกวนตามบางทีมันก็กวนแม่มันอ่ะ
อืมอืม
แค่นั้นเองมันก็เลยเป็นกลายเป็นคลิปขำฉันก็บอกว่าหล่อนช่างมันเถอะอันเนี้ยมันจะเป็นกลายเป็นไวรัล
อืม
คนจะชอบมากแล้วไปมาคลิปเนี้ยคือเป็นคลิปอันดับหนึ่งของ TikTok ของแพทณปภาเลยนะรู้ป่ะ
โอ้โหสุดยอด
ในการมาเนี่ย
อืม
แพทเนี่ยคลิปเนี้ยได้อันดับหนึ่งเลยทำแพทบอกว่ากูทำคลิปมาตั้งเยอะแยะไม่หือไม่อือแต่พอมาเป็นอันเนี้ย
อืม เออ มาเลย
ขึ้นเลยจากอันดับหนึ่งดูเป็นล้านนะแก
ซึ่งแพทก็ยังงงตอนแรกว่าเอ๊ะดราม่าอะไรกันนะเออ
เนี่ยด้วยความที่หลานฉันอะ
อืม
คือจริงๆหลานฉันก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบโควิดไงแล้วก็จะเรียนเฉพาะออนไลน์ใช่ป่ะพอเรียนออนไลน์ไปปุ๊บหลานฉันก็เหมือนประมาณแบบเมื่อก่อนภาษาอังกฤษที่ไม่เอาเลยก็คืออย่างเนี้ยอย่างสมมติเขานับกันเหมือนประมาณแบบเลส
เออ อืม
นี่อะไร
อ่า
นี่เท่าไหร่
ก็ต้องเป็น five
อ่ะเลสจะไม่ตอบแบบนี้เลสจะตอบไม่ได้แต่ถ้าให้นับ
อ๋อ
one two three four five ได้แต่ถ้าแบบยกอย่างเงี้ยอะไร
อ๋อโอเค six เงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
ก็คือต้องนับ
น้องจะช้า
ถ้าเรียงไปเนี่ยได้
ใช่น้องจะช้าในเรื่องแบบนี้แค่นั้นแพทเหมือนประมาณแบบเนี่ยทุกวันเนี้ยแพทมันถึงส่งเรียนพิเศษส่งเรียนนู่นเรียนนี่เรียนอินเตอร์ไปเลยให้ลูกกูฉลาด
อ่า อืม อืม อืม
แต่ไปไปมาลูกกูไม่เอาไง
อืม
นางก็แค่แบบคลิปก็ทำเป็นแบบขำๆด้วยแหละมันเป็นเรื่องความขำของลูกชายฉันอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อืม ใช่นะครับอืม
นั่นแหละ ตอนนั้นน่ะเลสถึงขั้นไอ้นี่เลยนะภาษาอังกฤษที่แบบว่ายก five นับเลขไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
นับไม่ได้อ่ะมันก็จะเป็นเหมือนประมาณแบบว่าครูก็เคยพูดกับไอ้แพทแล้วว่าตอนนั้นอยู่อนุบาล 2คุณแม่คะเลสอาจจะมีสิทธิ์ซ้ำชั้น
อืม โอ
เรีย้นอนุบาล2แพทมันก็แบบใจเสียสิ
เครียดเลย
ส่งลูกกูเรียนเป็นแสนแล้วเหมือนจะต้องมาจ่ายเงินก้อนจ่ายเงินอีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้ลูกเรียนซ้ำเนี่ยไม่ได้ก็หาวิธีการแก้ปัญหากันว่ายังไงดีไปไปมานี่ไงเรียนจบแล้วตบมือให้ลูกฉัน
อืม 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 เอ
เป็นไงล่ะ
เรียนจบเรียบร้อย
เรียนจบเรียบร้อย
เออ
เห็นปะ
ไม่หรอกผมว่านะฮะเรื่องแบบนี้บางทีมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะใช่ไหมฮะ
แล้วมันจะมีบางคนเหมือนประมาณแบบว่าจะมาพึ่งแต่โรงเรียนก็ไม่ได้นะทำไมนะประภาไม่สอนลูกเองดูด้วยวันหนึ่งมัน
เอาเวลาไหน
ไม่ใช่มีเวลาไหนอย่างเดียวคือไอ้แพทอะ
อืม
คนเป็นพ่อเป็นแม่น่าจะเข้าใจแต่เราสองคนไม่มีลูกใช่
อ่า
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจ
คุณพูดเหมือนเราเป็นผัวเมียกันนะ เราสองคนไม่มีลูกคุณพูดเออ
ใช่ แล้วมันจะเกิดอารมณ์ที่เหมือนประมาณว่าแม่เวลามันสอนลูกอะมันก็จะเหมือนนางยักษ์ไงไม่ได้ดั่งใจก็ด่ากันทะเลาะกัน
เออ ไม่นี่ไงเหมือนสอนขับรถอะเขาบอกคนในครอบครัวอย่าไปสอนกันขับรถไม่งั้นบ้านแตก
เออ ใช่ ใช่ ไอ้แพทไม่ใช่ไม่เคยสอน อย่างมันมาออฟฟิศเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็นั่งสอนนู่นนี่นั่นบางทีฉันก็แบบแพทใจร้ายทำไมไปดุลูกขนาดนั้น
อืม
พี่เปียเธอต้องดูเวลาไอเลสมันเรียนอะบางทีมันไม่สนใจแพทมันก็จะพูดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีอารมณ์แบบเป็นนางมารร้ายเป็นยักษ์อะเพื่อที่จะแบบ
อืม
ด่าลูกอะ
ก็เลยต้องส่งไปเรียนดีกว่าอืม
มันก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น งั้นก็ส่งไปเรียนพิเศษเลย
เออ
คราวนี้เข้าใจนะประพามาแล้วนะ ทุกอย่างมันก็เป็นความที่แบบ
อืม
ด่าบุคคลไม่ใช่ด่าบุคคลเขาบอกว่า
อืม แซวลูก
เหมือนแซวลูกแซวบุคคลแซวลูกตัวเองนี่ลูกฉันดราม่ากันทำไม
อ่า อืม โอเค
แค่นั้น
นะฮะเพราะฉะนั้นดราม่าเรื่องนี้ก็จบนะฮะ เคลียร์ว่าแพทณปภาไม่ได้ต่อว่าโรงเรียน
ไม่ได้ต่อว่าโรงเรียนยังไงมันก็ยังให้เรียนที่เดิมนี่แหละ
แค่แซวลูกว่าแบบไปเรียนทำไมไม่จำไม่ได้อะไรเลยนะลูก
เขาสอนดีแต่ลูกไม่เอา จบนะ
เออ